สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางอังกฤษนะครับ ประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ 2 นะครับ สำหรับอังกฤษวันนี้เปิดที่บวกครับ 25505 นะครับ ก็ฝากไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วกันเนาะ ถ้าถูกใจเลขครับตามครับ ถ้าไม่ถูกใจผ่านแล้วกันนะครับ อังกฤษเมื่อคืนนี้แตก 3 ตัวเด้งบนล่างตรงๆนะครับ หลังจากแตกไปแล้ว <laughs> เบาๆนะครับ หลังจากแตกไปได้เบาๆ ค่ำคืนนี้เด่นสุด 0 ครับ ขารุดขาวิ่งจัด 0 ครับ ขารุดขาวิ่งจัด 0 เนาะ เปิด 10 แต้ม กลัวชุด 10 แต้มมาเหมือนกันนะ แต่ชอบชุดที่ผมวางแล้วกันครับ 50 00 ครับ 50 00 10 60 ครับ 90 40 ครับ 65 ครับผม มัด 5 เข้าไปครับ 3 ตัวก็จะเป็น 550 500 510 560 590 540 565 566 ครับ ก็อังกฤษค่ำคืนนี้ได้แนวนี้นะครับ ยังไงตัดสินใจถ้าถูกใจตามครับ ถ้าไม่ถูกใจ ผ่านแล้วกันครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับผม